หมาป่าจอมราชันตอนที่สามสิบ หนึ่ง เข็มทิศ ไจโร กู้อินหน้าไม่เปลี่ยนสีล้วงจดหมายซองหนึ่งออกจากอกเสื้อมาส่งให้ช้างเกิงอย่างเยือกเย็น เพราะว่าในซองนั้นไม่มีจดกระดาษจดหมายมีแค่หนังแผ่นหนึ่งซึ่งแผ่กลิ่นหอมเย็นๆออกมาเท่านั้น ดูเหมือนจะเป็นกลิ่นอะไรสักอย่างที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างไม้กฤษณากับไม้พะยูงหอม ก่อนหน้านี้เหยี่ยวทมิฬค้นเจอจดหมายสามซองจากตัวช่างเครื่องหอมที่ลักพาตัวมา นี่เป็นหนึ่งซองหนึ่งในนั้นจดหมายทั้งสามซองมีกลิ่นแตกต่างกัน ช่างเครื่องหอมผู้นั้นหัวแข็งน่าดูต่อให้ลงทัณฑ์ทรมานแค่ไหนก็ไม่ปริปากสารภาพสักคำ แน่นอนว่าภายในเวลาอันสั้นเช่นนั้นต่อให้เขายอมสารภาพอินยังไม่แน่ว่าจะกล้าเชื่อ จดหมายทั้งสามซองมีเพียงซองเดียวพวกผู้กุอินพอจะบอกความเป็นมาของมันได้ก็คือซองนี้ เล่าลือกันว่าฮ่องเต้ทรราชจากราชวงศ์ก่อนหลงเชื่อในวิชามารนอกรีตจึงมีพระบัญชา ให้คนในวังผลิตกลิ่นนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยให้บรรลุเป็นเซียนและตั้งชื่อว่าหอมจักรพรรดิ มีกลิ่นหอมเย็นแต่ไม่สดชื่นชวนให้รู้สึกมีความหรูหราโอ่อ่าอดีตฮ่องเต้เคยลักลอบเก็บงำไว้เล็กน้อย มีอยู่ปีหนึ่งเกิดเลือดลมพลุ่งพล่านจึงลองแตะแต้มดูกลิ่นของมันแตกต่างอย่างกำยานหอมที่มักใช้กันในวังอยู่เป็นนิจ อดีตฮ่องเต้ทรงตรัสกับเขาว่าแม้ของสิ่งนี้จะมีกลิ่นหอมมากแต่ยังมีชื่ออีกหนึ่งว่าหอมล่มเมือง แค่ลองแตะดูครั้งเดียวก็พอแล้วหากพวกขุนนางรู้เข้าต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ดังนั้นห้ามแพร่งพรายไปเด็ดขาด หลายปีผ่านไป กู้อินยังจดจำหอมล่มเมืองได้อย่างลึกซึ้งขึ้นใจ ตอนฉางเกิงรอบเกรงตัวเมื่อครู่นี้กู้อินรับรู้ได้ทันทีไม่รออีกฝ่ายขีดเขียนตัวอักษรลงบนฝ่ามือของตนเอง ก็เริ่มคิดใคร่ครวญเลยว่าหากโยนจดหมายซองนี้ออกไปจะมีโอกาสกลบเกลื่อนสำเร็จสูงแค่ไหน กู้อินลองชั่งน้ำหนักอยู่ครู่หนึ่งในใจคิดเลือกหนึ่งในสามถ้าได้ผลโอกาสสำเร็จก็มีมากแต่ถ้าไม่ได้ผลก็ต้องยึดหลักทหารมาใช้ขุนพลต้านรับ ทหารหลักทหารมาใช้ขุนพลต้านรับน้ำมาก่อทำนบกั้นแล้ว เคราะห์ดีมากเพราะโอกาสสำเร็จดังกล่าวมีเขาคนเดียวที่ล่วงรู้ส่วนคนอื่นเห็นแค่สีหน้าเชื่อมั่นของเขาเท่านั้น จึงทำได้เพียงพยายามวางท่าทีสงบเยือกเย็นตามบุรุษวัยกลางคนหน้าถอดสีรับซองจดหมายไปจ่อขึ้นยกขึ้นจ่อจมูกแล้วสูดดมอยู่หลายครั้งสีหน้ายากคาดเดาความคิด ฉางเกิงคิดในใจจะลงมือลงไม้กันแล้วหรือกู้อินตบหลังมือที่แข็งแกร่งของเขาปลอบด้วยท่าทางสบายสบายบุรุษวัยกลางคนผู้นั้นเงยหน้าขึ้นมองกู้อินอีกครั้งสีหน้าเริ่มกลับมาเป็นปกติกล่าวกล่าวว่าข้าน้อยมีนามว่าตีซ่องเป็นนายเรือของเป็นนายเรือของเรือพาณิชย์คนนี้เหล่านี้ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์มาจากที่ใด และกำลังจะไปที่ใดหรือนี่เป็นรหัสคำพูดช้างเกิงเขียนข้อความตามคำพูดลงบนฝ่ามือของกู้อินทุกคำ กู้อินเอ่ยปากพูดเป็นครั้งแรกกล่าวว่าขึ้นมาจากใต้ดินมุ่งหน้าสู่เฮาหลี บุรุษวัยกลางคนที่มีนามว่าตีซ่งดูท่าทางเหมือนตกใจมากลังเลชั่วครู่ก่อนเอ่ยน้ำเสียงที่อ่อนลงฉะนั้นต้องรบกวนท่านสุคนธาจารย์แล้วเชิญ เฮาหลี กู้อินยังคงยืนนิ่งไม่ขยับแสดงบทบาทเป็นหุ่นหูหนวดได้อย่างไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องจบจนช้างเกิงฉุดดึงเบาๆเขาค่อยเดินตามแรงจับจูงของช้างเกิงไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉยดูสมกับเป็นสุคนธาจารย์ ที่ประสาททั้งห้าถูกตัดขาดและมีนิสัยแปลกประหลาดเป็นอันมากช้างเกิงอาศัยแขนเสื้อกว้างของกู้อินช่วยปดบังสายตาขณะขีดเขียนนิ้วลงบนฝ่ามือของอีกฝ่ายพ่อบุญธรรมรู้รหัสคำพูดของพวกเขาได้อย่างไรแท้จริงแล้วเป็นเพราะตอนเหยี่ยวทมิฬรับคำสั่งให้ไปสอดแนมเรือพาณิชย์เมื่อคืนก่อนลอบได้ยินบทสนทนาระหว่างคนเรือสองคนจึงจดจำกลับมารายงานเขาโดยไม่มีตกหล่นสักคำความจริงแล้วกู้อินก็ไม่เข้าใจความหมายของมันเช่นกันแต่ยังสามารถนำมาพูดตีขลุ่มหลอกผู้คนได้เขาจึงแกล้งทำตัวเป็นหมาป่าหางโตคุยโวใส่ช้างเกิง ว่าไม่มีอะไรที่ข้าไม่รู้คนทั้งกลุ่มก้าวขึ้นเรือพาณิชย์ของตงอิงได้อย่างราบรื่นชาวตงอิงหลายคนเริ่มทยอยกันโผล่หน้าออกมาเมียงมองสุคนธาจารย์ในตำนานด้วยความอยากรู้อยากเห็นเพราะตงอิงได้รับอิทธิพลจากแคว้นต้าเหลียงทำให้วัฒนธรรมความเชื่อและเรื่องเทพเจ้าและพุทธศาสนาเผยแพร่ไปในวงกว้างหลายคนเห็นหลวงจีนผู้หนึ่งเดินตามหลังกู้อินก็แสดงความออกมาทักทาย ช้างเกิงมองสำรวจชาวตงอิงพวกนั้นอย่างเงียบๆมีจำนวนเยอะกว่าที่คิดไว้มากเพราะอ้างว่ามาคุ้มกันเรือพาณิชย์จึงพกดาบยาวติดตัวตรงข้อมือกับขากางเกงบางคนยังสวมปลอกแขนเหล็กกับเหน็บมีดบินหน้าตาแปลกประหลาดไปด้วยพอเข้าไปใกล้ก็ได้กลิ่นคาวเลือดจางๆจากตัวพวกเขาจู่ๆได้เสียงคนตะโกนก้องออกมาจากด้านหลัง ชาวตงอิงสวมหน้ากากผู้หนึ่งทิ้งตัวลงด้านหลังกู้อินโดยไม่มีใครรู้เห็นอีกทั้งไม่เสียเวลาพูดจาให้มากความตวัดดาบโค้งฟันฉับใส่กลางหลังกู้อินทันทีช้างเกิงมีปฏิกิริยาตอบสนองว่องไวมากกระบี่ยังไม่ทันชักออกจากฝักก็ปราดเข้าไปรับขวางรับดาบโค้งของอีกฝ่ายไว้ได้ก่อนชาวตงอินผู้นั้นแหกปากตะคอกด้วยสำเนียงแปลกร่างเล็กผอมพลันบิดโค้งงอในองศาประหลาดคล้ายกับว่ากายร่างเป็นงูไร้กระดูก ดาบโค้งในมือของเขายังคงเคลื่อนไหวในท่วงท่าพิลึกพิลั่นเหมือนงูฉกและจู่โจมใส่ช้างเกิงติดต่อกันถึงเจ็ดดาบในขณะเดียวกันนั้นจู่ๆไหล่ซ้ายของเขาก็สะบัดวูบจนมองแล้วตาลายดาวกระจายกลุ่มหนึ่งพุ่งตรงเข้าหากู้อินโดยที่ไม่มีใครทันตั้งตัว ส่วนกู้อินนั้นไม่รู้ว่าตั้งใจแสดงละครให้ถึงที่สุดหรือต้องการอะไรกันแน่กลับยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเหมือนไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย ท่ามกลางสถานการณ์ฉุกละหุกฝักกับตัวกระบี่ในมือช้างเกิงพลันแยกจากหนึ่งเป็นสองเขาขว้างฝักกระบี่ออกไปสุดแรงดาวกระจายที่กำลังจะสัมผัสโดนหน้าอกกู้อินจะถูกกระแทกปลิวกระเด็นเสียก่อน ช้างเกิงไม่ได้ประมือกับผู้อื่นเป็นครั้งแรกและไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงอันตรายเป็นครั้งแรกแต่นี่เป็นครั้งแรกมีคนเกือบทำร้ายพ่อบุญธรรมน้อยสำเร็จต่อหน้าต่อตาเขา ดวงตาของเขาพลันถูกปกคลุมด้วยม่านสีแดงบางๆชิ้นหนึ่ง พิษอูโอกูในร่างเขาเริ่มกระเฮียนกระหือรือช้างเกิงบิดข้อมือลงล่างนี่เป็นกระบวนท่าที่เขามักใช้บ่อยๆตอนต่อสู้กับหุ่นฝึกกระบี่ในเวลาปกตินี้ดาบโค้งในมือชาวตงอิงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และโดนกดงอลงจนแทบหักช้างเกิงไม่รอให้อีกฝ่ายถอนดาบกลับคืนไปรีบยกเท้าขึ้นถีบบั้นเอวเจ้านั้นทั้งทีโครมตุบ ตามตำนานเล่าว่าชาวตงอิงฝึกวิชาท่องคาถาไต่กำแพงดักซุ่มลอบสังหารจึงจำเป็นต้องมีขนาดตัวเล็กผอมกว่าคนทั่วไปบุรุษที่มีลักษณะคล้ายงูผู้นี้คาดน่าจะเป็นระดับชนชั้นนำทีเดียวแต่ว่าแม้จะมีร่างกายยืดหยุ่นอย่างน่าประหลาดแต่ก็ใช่ว่าจะทนมือทนไม้ว่าโดนช้างเกิงถีบจนซ้ำไส้แทบไหลออกมาดาบโค้งในมือก็ถือเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปรีบวิ่งโซเซผ่านหนีไป แค่ถีบทีเดียวก็หนีแล้วเหรอเนี่ย ช้างเกิงกลับมาคิดจะปล่อยตัวคนผู้นั้นไปง่ายๆสะกิดปลายเท้าดีดดาบโค้งบนพื้นให้พุ่งส่งเข้าไปปรักชึกตรงหน้าชาวตงอิงผู้นั้น พร้อมตวัดกระบี่ยาวในอุ้งมือทำท่าจะผ่าร่างชาวตงอิงนั้นเป็นสองซีกเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในชั่วพริบตาเดียวทั้งศัตรูและมิตรรอบตัวไม่ใครตั้งสติทันไม่เห็นช้างเกิงกำลังจะลงมือสังหารคนอย่างรวดเร็วโดยเสียงร้องหยุดมือพลันดังขึ้นพร้อมกันสามเสียงดาบยาวชาวตงอิงหลายเล่มยื่นแทรกออกมาจากรอบทิศช่วยกันเหนี่ยวรั้งกระบี่ไร้ตาของช้างเกิง ทันเวลา หลวงจีนเลี้ยวหลานได้มัวแต่ตกตะลึงอ้าปากค้างเพิ่งจะมีเวลาปาดเหงื่อคำพูดข่มขู่ว่าข้าจะแทงเขาให้ตายของช้างเกิงในคืนก่อนหน้านั้นเป็นเรื่องจริง ช้างเกิงตวัดเสียงขุ่นไสหัวไปเลยตีซ่งรีบวิ่งเข้ามาช่วยพูดไกลเกลี่ยเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้วนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วท่านข้ามีข่าววะเพิ่งจะมาแคว้นต้าเหลียงเป็นครั้งแรกไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมพอเห็นน้องชายท่านนี้พกกระบี่ติดตัวจึงคิดจะล้อเล่นเท่านั้นน้องชายท่านนี้จะเข้ากว้างกว้างโปรดอย่าถือสาเขาเลย ดวงตาแดงเรื่องช้างเกิงจ้องมนุษย์งูที่ล่าถอยไปหลบด้านหลังผู้คนด้วยความหวาดกลัวตาเขม็งเค้นเสียงลอดไรฟันออกมาสองคำล้อเล่นหรือตีซ่งรีบสีกยิ้มประจบหันมากู้อินนี้ยังคงยืนเฉยเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจารย์จาง เมื่อเขาเห็นสีหน้าเรียบนิ่งของอีกฝ่ายค่อยนึกขึ้นว่าท่านปรมาจารย์เครื่องหอมผู้นี้มองไม่เห็นและไม่ได้ยิน จึงทำได้เพียงสาวเท้าไปข้างหน้าก้าวหนึ่งคิดจะยื่นมือไปตบแขนกู้อินแต่ยังไม่ทันจะได้สัมผัสโดนตัวพลันมีสายลมพัดวูบมาจากด้านหลัง เคราะห์ดีที่ตีซ่งมีปฏิกิริยาตอบสนองว่องไวพอมิฉะนั้นคงรักษาข้อมือตนเองไว้ไม่ได้และช้างเกิงตวาดว่าห้ามแตะต้องเขาตีซ่งงง ในบรรดาคนกลุ่มหนึ่งคนหนึ่งไม่ได้ยินคนหนึ่งพูดไม่ได้และมีเด็กวัยกำลังโตอีกสองคนได้ยืนแต่ยืนทื่อมือเหมือนดอกไม้อยู่ท่อนไม้อยู่ด้านข้าง ดังนั้นจึงเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พอจะเป็นตัวแทนเจรจาแทนพวกเขาได้แต่เวลานี้เจ้าตัวกลับกำลังคลุ้มคลั่งอีกทั้งยังไม่ยอมเก็บอาวุธในมือง่ายๆบรรยากาศจึงชะงักงันอยู่เช่นนี้ ดังนั้นเองในที่สุดกูอินก็เอ่ยปากพูดยังมัวยืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้อย่าให้เสียเวลาออกเรือเหตุการณ์พระคันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเมื่อครู่นี้เขาเหมือนไม่รับรู้โดยเลยสักนิดติดส่งพยายามหว่านล้อมนั่นสินั่นสิทุกคนล้วนเป็นคนกันเองเขายังเอ่ยไม่ทันจบกู้อินก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นช้างเกิงชะงักเล็กน้อยรีบใช้ปลายกระบี่ดีดฝักกระบี่ขึ้นมาจากพื้นแล้วเก็บกระบี่เข้าฝักก่อนจะสาวเท้าตรงไปรับมือกู้อินประคองเขาเดินเข้าไปด้านในหลวงจินเลี้ยวร้านจึงทำได้เพียงเดินตามหลังปิดท้าย พร้อมทั้งหันไปผงกศีรษะให้ชาวตงอิงเดือดร้อนต้องพลอยตกอกตกใจกันไปหมดอย่างเป็นมิตร จากนั้นล้วงสร้อยข้อยประคำไม้เก่าๆออกมาจากไหนก็ไม่รู้ผิวเปลือกนอกสร้อยประคำถูกทาทับด้วยสีแดงเข้มเสมือนว่าเป็นไม้จันแดงแต่พอเวลาผ่านไปนานวันเข้าสีเคลือบผิวถูกหลวงจีนลูบคลำเสียดสีจนหลอกกลายเป็นไม้จันสีลอกกระดำกระด่างแทน หลวงจีนหน้าขาวได้สวมชุดสีดำกระด่างไม่ต่างอาการคลี่รอยยิ้มระไมปากขยับพึมพำสวดมนต์ภาวนาให้กลุ่มคนที่อยู่ตรงหน้าพลางรีบร้อนไล่ตามเกอฟ้าเสี่ยวกับเฉาเหนียงจือไป คราวนี้ชาวตงอิงที่พบเจอในระหว่างทางล้วนมองตามหลังพวกเขาด้วยสายตาเป็นอริและไม่กล้าทักทายอีกช้างเกิงเดินตัวเกรงเครียดขมิงตลอดทางขณะพากู้อินไปส่งถึงห้องพักบนเรือพาณิชย์ที่ตระเตรียมไว้ช่างเครื่องหอมโดยเฉพาะเด็กหนุ่มยังเหลือบตามองสำรวจนอกห้องอย่างระแวดระวังก่อนปิดประตูจากนั้นกลับไปพ่อ พ่อหมุนบุบกู้อินหมุนตัวกลับไปพร้อมยกนิ้ว ขึ้นแตะปาก ดูจากความสามารถในการรับฟังกู้อินเวลานี้เขาต้องตะโกนกรอกเสียงใส่หูเขามิฉะนั้นคงไม่ได้ยินอะไรไม่ชัดเจนสักอย่างแต่เขาสามารถรับรู้ได้จากกระแสลมตอนช้างเกิงรีบหมุนตัวกลับมาหลังมาปิดประตูแล้วทำให้ทราบว่าเด็กคนนี้คงคิดจะสนทนากับเขาจึงรีบชิงห้ามปรามไว้ก่อน ยาพิษของกู้อินได้มาตอนเขาอายุประมาณสิบปีเป็นเทพยาที่ยอดคนชาวบ้านผู้หนึ่งซึ่งเป็นบริวารเก่าแก่ท่านโหผู้เฒ่า มาได้เป็นผู้ฮะ มาอะไรเนี่ย เชิญมาได้เป็นผู้จัดให้เอาข้าไปหน้า ผ่านไปว่าอ๋อโอเคไม่ผ่านเนาะยาพิษของกู้อินได้มาตอนเขาอายุประมาณสิบปีเป็นเทียบยาที่ยอดคนชาวบ้านผู้หนึ่งซึ่งเป็นบริวารเก่าของท่านโหผู้เฒ่า เชิญมาได้เป็นผู้จัดให้ก่อนหน้านั้นเขาต้องอดทนต่อสภาพหูตาทำงานไม่สะดวกมาโดยตลอดท่านโหผู้เฒ่าเป็นคนเลือดเย็นหัวแข็งเข้มงวดกวดขันในวินัยและเข้มงวดกับบทเสียยิ่งกว่าเข้มงวดกับตนเองจนแทบไม่รู้ว่ารักและตามใจนั้นเขียนอย่างไร เขาไม่สนใจกู้อินจะมองเห็นหรือไม่และไม่สนใจว่าในใจจะรู้เช่นไรวิชาการต่อสู้ที่ควรฝึกก็ต้องฝึกหุ่นจักรกลเหล็กเองไม่ทางยอมอ่อนข้อให้เพียงเพราะเขาหูตาไม่ดี เพราะนั่นไม่เหมือนหุ่นฝึกกระบี่ที่เขาเอามาประหลอกเอาใจช้างเกิงแม้หุ่นฝึกกระบี่จะมีหน้าตาน่ากลัวแต่หลังจากผ่านการปรับปรุงแก้ไขแล้วเวลาปรับมือกับคนมักจะหยุดเมื่อแตะถึงตัวดาบกระบี่ในมือก็ทำร้ายผู้คนไม่ได้เพราะเวลาหุ่นจักรกลเหล็กลงมือจริงๆนั้นเปรียบเหมือนฝูงสัตว์เดรัจฉานเหล็กที่ไร้หัวใจ ปราศจากความรู้สึกไหนเลยจะมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ กู้อินที่มีปัญหาด้านสายตาและการรับฟังจำเป็นต้องรับมือพวกมันโดยอาศัยการจับสังเกตกระแสลมเบาบางรอบตัวแต่ว่ากู้อินในวัยเยาว์จะทุ่มเทความพยายามสักแค่ไหนเขายังคงไล่ตามข้อเรียกร้องท่านโหผู้เฒ่ามีต่อตัวเขาไม่ทันทุกทีทุกครั้งที่เพิ่งปรับตัวตามความเร็วและพละกำลังทันเป็นต้องเพิ่มสูงขึ้นอีกทันที คำพูดดั้งเดิมท่านโหผู้เฒ่าคือถ้าเจ้าไม่ลุกขึ้นยืนเองก็หาคือคานแขวนคอตายไปเสียสกุลกู้ยอมรินรัไร้ทายาทดีกว่าเก็บขยะไร้ค่าไว้ คำพูดประโยคนี้เหมือนตะปูเหล็กเย็นยะเยือกตรอกตรึงลงในกระดูกของกู้อินตั้งแต่ยังเยาว์วัยตลอดชีวิตนี้คงไม่สามารถถอนออกมาได้จวบจนท่านโหผู้เฒ่าลาจากโลกนี้ไปกู้อินเข้าวังแต่เขายังไม่กล้าผ่อนคลายตัวเองแม้แต่วันเดียวประสาทสัมผัสอันเฉียบไวที่ถูกลับถูกฝนมานานหลายปีมันมักช่วยบดบังอำพรางจุดอ่อนของเขาไปได้บ้างในบางสถานการณ์ นี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่สวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนาทำให้หนาวเหน็บจนผิวมนุษย์ทนรับไม่ไหว เพราะเสื้อหนังจิ้งจอกหนาหนักกับเสื้อบุนวมตัวพองจะส่งผลกระทบต่อประสาทสัมผัสของเขากู้อินควานมือในอากาศครู่หนึ่งกอดขีดเขียนลงบนฝ่ามือช้างเกิงคนที่ปรับมือกับเจ้าเมื่อครู่นี้เป็นชาวนินจาชาวตงอิงคนผู้นั้นชำนาญด้านลักไก่คลำสุนัขนักระวังกำแพงมีหู ประตูมีช่องมีสายลับแอบฟังช้างเกิงก้มศีรษะลงต่ำอดกุมมือที่เต็มไปด้วยหนังหยาบด้านของกู้อินไม่ได้ลอบผ่อนลมหายใจที่ปั่นป่วนอยู่ในอกมานานเสียยืดยาว ก่อนโคลงศีรษะอย่างนึกดูแคลนตัวเองกู้อินสงบเยือกเย็นอยู่เสมอคนที่ตกใจแทบตายมักเป็นตัวเขาเองเสียทุกที กู้อินลอบกลัดกลุ้มใจไม่รู้ว่าอยู่ดีๆช้างเกิงจะถอนใจทำไมจึงเอียงหน้าหันไปมองเด็กหนุ่มและเลิกคิ้วสูงข้างเดียวช้างเกิงฉวยโอกาสตอนอีกฝ่ายยังคงใช้ผ้าพันปิดบังดวงตาจ้องมองไปด้านนั้นอย่างไม่เกรงใจกู้อินคลำมือไล่ตามแขนเขาขึ้นมาถึงศีรษะและตบเบาๆช้างเกิงหลับตาลงเหมือนจะถูเหมือนจะขยับถูถ่ายแก้มกับอุ้งมืออีกฝ่ายแล้วแต่ยังหักห้ามใจเอาไว้ได้เขาดึงมือกู้อินลงมาและเขียนว่า นี่เป็นครั้งแรกที่อยู่ข้างกายพ่อบุญธรรมและต้องพบกับสถานการณ์เช่นนี้ข้าจึงรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจและหวาดกลัวนิดหน่อย ช่วงที่เขาหวาดกลัวรู้สึกตอนเช้าตงอิงคนนั้นคว้างตากระจายไปที่อกของกู้อินนั้นเองกู้อินมันจะนึกอะไรขึ้นมาได้จู่ๆก็หัวเราะออกมาช้างเกิงถามว่าหัวเราะอะไรหรือข้าคงตามใจเจ้ามากเกินไปกู้อินขีดเขียนอักษรตวัดเส้นสวยงามลงบนฝ่ามือของเด็กหนุ่ม สมัยก่อนหากข้ากล้าคำพูดว่าหวาดกลัวออกมาต่อหน้าบิดาข้ารับรองว่าต้องโดนโบยไม้ไม้โบยหลังเป็นแน่ ช้างเกิงลอบคิดในใจแล้วทำไมท่านถึงไม่เคยโบยข้าล่ะนอกจากกู้อินจะไม่เคยโบยตีเขาและกระทั่งถ้อยคำตำหนิรุนแรง ยังมีน้อยครั้งมากมักจะดุได้ไม่เกินสามคำทนุถนอมเขาราวกับเป็นดารุณีน้อยในช่วงแรกสุดตอนเขาเผชิญหน้ากับหุ่นฝึกกระบี่ในใจยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้างและปรับตัวไม่ค่อยได้แต่กู้อินก็ไม่เคยสีหน้าผิดหวังหรือหมดความอดทนออกมาเลยสักนิด เวลาผ่านไปปีกว่าช้างเกิงย้อนนึกขึ้นมาก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่สายตาผู้อาวุโสที่ชี้แนะผู้อาวุโส และ ชี้แนะผู้อ่อนอาวุโสอย่างเข้มงวดแต่เหมือนกำลังมองเด็กน้อยเล่นซุกซนอย่างเงอะงะด้วยสายตาขบขันแกมแกมเอ็นดูมากกว่า กู้อินเขียนตอบว่าถ้าหากชาวตงอิงลงมือขึ้นมาคงยุ่งยากมากเพราะคนพวกนั้นมีลูกไม้เยอะเจ้าเล่ห์ทว่ายอดฝีมือจริงแท้กลับมีอยู่ไม่มากเจ้าเห็นดาวกระจายของเขาพูดเข้ามาดูท่าทางอันตรายแท้จริงแล้วมันวิ่งเป็นแนวโค้งคงแค่อยากจะหยั่งเชิงลองดูว่าข้าตาบอดจริงหรือไม่เท่านั้นชาวตงอิงบนเรือลำนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวสักนิดสิ่งที่ข้าวิตกกังวลก็คือจุดหมายปลายทางของพวกเขาต่างหาก เรือพาณิชย์ต้องแล่นออกจากแผ่นดินใหญ่โดยผ่านเส้นทางเชื่อมระหว่างท่าเรือขนส่งทางทะเลกับคลองขนส่งภายในพอออกสู่ทะเลแล้วมุ่งหน้าตรงไปทางตะวันออกเพื่อนำสินค้าไปส่งที่แผ่นดินตงอิงระหว่างทางต้องผ่านสถานีตรวจสอบหลายแห่งเรือขนเครื่องหอมจึงจำเป็นต้องมีช่างเครื่องหอมติดตามมาด้วยเพราะตอนผ่านสถานีเหล่านั้นต้องส่งมอบตัวอย่างสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบแล้วให้ตรวจดูอีกทีดังนั้นไม่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเรือพาณิชย์พวกนี้จะเป็นอะไรถึงอย่างไรก็ต้องมีช่างเครื่องหอมไว้คอยกลบเกลื่อนสายตาผู้คน หรือแล่นมาสิบกว่าวันเกอฟางเสี่ยวลอบมุดเข้าหากู้อินท่านอาจารย์จางพี่ใหญ่ฉางเกิง กล่าวจบก็ค่อยสังเกตเห็นภาพปิดตาท่านโหผู้จึงพึมพำว่าลืมไปว่าเขาหูหนวกแล้ว หลังจากทักทายเสร็จเกอฟังเสกเริ่มล้วงข้าวของออกมาจากอกเสื้อ เริ่มจากเข็มทิศสองอันตามด้วยหีบใบหนึ่งที่มีควันสีขาวลอยออกมาตลอดเวลาเจ้าอ้วนน้อยผู้นี้น่าทึ่งมาก หน้าท้องเหมือนจะยืดได้หดได้ยามหดสามารถยัดข้าวของใส่ไว้ตั้งมากมายแต่พอหยิบข้าวของออกมาหมดแล้วกลับไม่เห็นว่าเขาจะผอมลงบ้างเลย ช้างเกิงถามว่านี่คืออะไรข้างในเผาอะไรอยู่หรือเกอฟางเสี่ยวตอบยิ้มยิ้มฮิทองคำเหลวม่วง ช้างเกิงอุทานฮะเจ้าไม่กลัวโดนลวกหรือเกอฟางเสี่ยวแหวกเสื้อให้ดูแล้วพบว่าตรงหน้าอกเขามีกระดานสีเข้มแผ่นหนึ่งเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้กันความร้อนตรงส่วนที่ติดตั้งปืนยิงระเบิดระยะสั้นในชุดเกราะหนักเขาตัดมาทำเป็นเสื้อเอี้ยมเกอฟังเสี่ยวตบพุงตัวเองอย่างน่าอายอายเสื้อเอี้ยมเหล็กผู้อินถอดผ้าปิดดวงตาหยิบแว่นนิ้วหลีมาสวมและชกหน้าเข้าไปมองสำรวจดูผลงานชิ้นเอกของเกอฟังเสี่ยวในใจอดนับถือไม่ได้เพราะปกติแล้วเจ้าเด็กตัวแสบพวกนี้ดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรสักอย่างดีแต่เล่นสนุกไปวันๆเท่านั้นแต่ตอนนั้นอายุยังน้อยก็กล้าหาญติดตามช้างเกอออกจากเมืองเยี่ยนหุยมาเมืองหลวงแล้ว แม้ในใจจะไม่ได้มีความทะเยอทะยานใดๆแต่ก็เป็นเด็กที่มีความคิดดีไม่น้อยเกอฟางเสี่ยวกล่าวด้วยภาษามือตื่นรู้มาจากหลวงจินเลี้ยวหราน ใครเป็นคนกำหนดว่ามีแค่สตรีเท่านั้นที่สวมเสื้อเอี่ยมได้ควินกู้อินชูนิ้วหัวแม่มือกล่าวได้ถูกต้องแล้ว เข็มทิศสองอันบนโต๊ะกำลังหมุนตี้แต่หมุนอย่างหาความสอดคล้องใดๆไม่ได้เกอฟังเสี่ยวส่งสัญญาณทั้งสองมองดูจากนั้นเอานิ้วเคาะโต๊ะเบาๆทีหนึ่งแล้วชูสามนิ้ว เข็มทิศหมุนติ้วๆมาอย่างน้อยๆก็สามวันแล้วกู้อินมักออกเดินทางอยู่ข้างนอกเป็นประจำแต่มองแป๊บเดียวก็เข้าใจทันทีปกติแล้วเวลาอาจารย์ฮวงจุ้ยออกจากบ้านมักผมทิศพกเข็มทิศติดตัวสองอันถ้าหนึ่งในนั้นมีปัญหามองอีกอันก็รู้ได้ทันทีว่าเข็มทิศเสียหรือว่าภูมิประเทศ มีปัญหาในทะเลหรือในทะเลทรายมักมีสถานที่บางแห่งที่ทำเข็มทิศมีปัญหาเสมอปกติแล้วเรือพาณิชย์หรือเรือประมงมักจะพยายามหลีกเลี่ยงบริเวณนั้นทว่านอกจากชาวตงอิงจะไม่หลบหลีกแล้วยังจงใจมุ่งหน้าตรงเข้าหาอีกด้วยเส้นทางเรือย่อมเบี่ยงเบนออกจากจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้อย่างไม่ต้องสงสัย ขึ้นมาจากใต้ดินมุ่งหน้าสู่เฮาหลีคำว่าเฮาหลีหมายถึงอะไรกันแน่เกอฟางเสี่ยวตอบว่าเคราะห์ดีที่ข้าพกมาด้วยอีกอันหนึ่ง เขากล่าวแล้วเปิดหีบใบเล็กยังคงส่งควันขาวลอยออกมาตลอดเวลาและพบว่าในนั้นมีของชิ้นเล็กๆที่จัดทำอย่างประณีตมากชิ้นหนึ่งตรงกลางเป็นวงล้อเล็กๆที่กำลังหมุนติ้วอย่างรวดเร็วเชื่อมต่อกับแกนอันหนึ่งรอบนอกมีวงแหวนสีทองอร่ามหลายวง ตรงมุมแกะสลักด้วยอักษรจวนชู่ จวนซูเป็นคำว่าหลิงที่แท้เป็นผลงานของสภาหลิงซูนั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่ได้แม่พิมพ์มาจากสภาหลิงซูเวลาหมุนแกนอันนี้จะชี้ตรงไปทางทิศหนึ่งทางหนึ่งเสมอ เกอฟังเซียวชูนิ้วชี้นั่นก็คือแกนอันนี้มันแม่นยำกว่าเข็มทิศมากแค่สิ้นเปลืองทองคำเหลวม่วงนิดหน่อยเท่านั้น ของสำเร็จยังไม่ได้ปล่อยออกมาได้ยินว่าโดนเบื้องบนตีกลับไปเสียก่อนข้ากับตะเสือลักลอบประดิษฐ์ตามไว้อันหนึ่ง ก่อนออกมาข้ายังแอบดูดทองคำเหลวม่วงจากหุ่นฝึกกระบี่พี่ใหญ่มาด้วยอีกชามหนึ่ง กู้อินยื่นมือเข้าไปหยิบของสิ่งนั้นมาอย่างระมัดระวังจังจัดทำได้อย่างประณีตมากจนเขาเกรงว่าหากออกตัวแรงนิ้วมากไปอาจทำมันพังได้ถ้าเซินอี้เห็นของสิ่งนี้เขาต้องยอมเอาตัวเข้าแลกเป็นแน่ ไม่รู้ว่าเกอฟางเสี่ยวดึงแผนที่แกะหนังแกะออกมาจากไหนกางแผ่หราบนโต๊ะอย่างยับย่น นิ้วมือสั้นกลมวาดไปมาบนนั้นอยู่สักครู่สุดท้ายค่อยไปจิ้มที่จุดหนึ่ง ตามทิศทางนี้ข้าก็ริ้วร้านใต้สือวิเคราะห์กันออกมาว่าเรากำลังจะถึงแล้ว จบตอนครับ